บทที่ยี่สิบสี่ ฝ่าบาท ท่านผู้หญิงกับคุณป้าพระพี่เลี้ยงกระหม่อม จับเฟอร์ปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือทันที ที่ทางโน้นบอกขึ้นมาจากห้องโถงข้างล่าง ผู้กองอับเดนพยายามซ่อนความวิตกกังวล พระราชสวนีของสมเด็จพระราชินีด่วนสุดมาถึงแล้ว มากับท่านผู้หญิงและคุณพระพี่เลี้ยงเนวลานั่นแหละ นายทหารแห่งกองพันทหารม้ารักษาพระองค์พอจะรู้ระแคะระคายอยู่บ้างเหมือนกัน หากรายละเอียดเห็นจะยิ่งกว่าพระบัญชาของทูลหม่อมพ่อของชาคลี ซึ่งแน่ละเขาเห็นพระทัยเจ้าชายหนุ่มพระองค์นี้เป็นที่สุด ใครบ้างจะไม่รู้สึกหดหู่ การสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยอันมีชื่อเสียงยิ่งของประเทศอังกฤษเซนต์เฮิร์ส นอกจากนั้นยังทรงได้รับปริญญาเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศที่ทรงแอบศึกษาเพิ่มเติมโดยไม่ให้ผู้ใดล่วงรู้ การประทับในต่างแดนยาวนานกว่าสิบห้าปี นานพอที่ใครๆจะลืมว่าทรงมีรูปลักษณะเปลี่ยนไปจากเมื่อพระชนษาอ่อนเยาว์กว่านี้มากนัก นั่นก็คือเหตุผลสำคัญที่ทรงได้รับเลือกให้เสด็จไปสืบความเป็นไปและงานลับของฝ่ายตรงข้าม พวกหัวรุนแรงที่หวังจะคว่ำรัฐบาลหลวงของพระเจ้าซีดิอับดุลลา ไม่มีใครมาในพิธีสวนสนามที่โรงเรียนนายร้อยรับปริญญารับกระบี่ เราจะยังต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอนอย่างเป็นความลับ ไม่ให้ใครรู้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร อายุเราไม่ถึงเวลาจะต้องไว้หนวดเคราอย่างผู้ใหญ่ทั้งหลาย แต่เราก็ได้รับพระบัญชามาว่าต้องไว้ทั้งหนวดและเคราเพื่อปกปิดใบหน้าให้มากที่สุด รับกระบี่รับปริญญาเสร็จสรรพเราก็ได้รับพระบัญชาเพิ่มเติมว่าให้ทำงานเป็นกุลีแบกขน แทนที่จะได้เข้าบรรจุในกองกรมทำงานตามที่ได้เรียนมา ข้อสำคัญจะมีคนแต่งตัวแต่งหน้าเป็นเรา ขณะขบวนเสด็จสวนสนามแสดงแสนยานุภาพของกองทัพบกอัลโมราเนียตัวเราจะต้องแอบซ่อนหน้าตาเนื้อตัวอยู่กับฝูงชน ถ้าอย่างนั้นฝ่าบาทเห็นจะยังไม่ประทับโต๊ะเสวย จัฟเฟอร์ทูลถามอย่างไม่แน่ใจ นาฬิกาบนโต๊ะบอกเวลาสี่ทุ่มพอดี เมื่อครู่นี้เจ้าชายของเขาเพิ่งจะเสด็จกลับมาจากเข้าเฝ้าทูลกระหม่อมพ่อ เจ้าชายฮัสซันสุไลมานทรงมีรับสั่งกับเขาไม่กี่ประโยคหากแสงพระเนตรบอกความในพระทัยชัดเจนยิ่ง เรามีของขวัญวิเศษสำหรับหม่อมแม่ ของขวัญวันเกิดที่มีค่ายิ่งกว่าของขวัญชิ้นไหนๆที่หม่อมแม่เคยได้รับ กลับลอนดอนคราวนี้น้องหญิงไรด้าจะเสด็จไปประทับกับหม่อมแม่สักที จัฟเฟอร์ถอนใจยาวอย่างระวัง เครื่องคาวสำหรับวันนี้ค่ำนี้ถูกอุ่นในเตาไมโครเวฟถึงสองครั้ง รสชาติเห็นจะไม่เหลือดี ฝ่าบาท ท่านผู้หญิงบาคลีถวายความเคารพตามประเพณีพื้นเมืองแทบจะพร้อมๆกับคุณพระพี่เลี้ยงเนวลา หากท่านก็ยังไม่ชวนให้แปลกใจ จัฟเฟอร์มหาดเล็กหนุ่มใหญ่เท่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยฝ่ายท้องถิ่นซึ่งทางการสั่งมาร่วมขบวนกับราชองครักษ์ส่วนพระองค์ซึ่งจัดมาถวายโดยพระบัญชาของเจ้าชายฮัสซันสุไลมาน สองหนุ่มฝรั่งเศสไม่ได้ตามขึ้นมาส่งสุภาพสตรีทั้งสองเท่านั้นหากหอบหิ้วกระเป๋าสัมภาระตามติดมาวางไว้ให้ด้วย คุณป้าท่านผู้หญิง ชาครีทรงอุทานเบาๆทันทีที่เจ้าหน้าที่สองนายออกจากห้องไปแล้ว ใช่แต่เท่านั้นยังเสด็จมาจูงมือสตรีทั้งสองที่ยังหนาวสั่นให้นั่งลงคู่กันบนโซฟาแบบสองที่นั่งที่หน้าเตาผิงซึ่งกำลังอุ่นจัดด้วยฟืนไม้สนสามสี่ท่อนติดไฟคุโชน กลิ่นหอมจากไม้สนอบอวลไปทั่วในสวีทชุดพิเศษของโรงแรมหากชาครีไม่ได้รอช้าให้มหาดเล็กยกเก้าอี้มาถวายส่งคว้าเก้าอี้ข้างเตาผิงอีกตัวมาตรงหน้าโซฟาซึ่งสุภาพสตรีทั้งสองกำลังจิบชาร้อนๆซึ่งร้อยเอกอับเดนยกมารับรอง มีเรื่องอะไรด่วนหรือคุณป้าถึงต้องออกมากลางดึกป่านนี้อากาศคืนนี้หนาวจัดเป็นพิเศษดูเอาเถอะหนาวกันอยู่ละสินี่ มิใช่จะรับสั่งเฉยๆหากพระสุรเสียงอ่อนโยนอย่างเป็นห่วงเป็นใย ขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้เตาผิงอีกหน่อยคงจะดีมามาจัฟเฟอร์มาช่วยกันหน่อยเวทนาผู้สูงวัยที่น่ารักคู่นี้เหลือเกิน เนวลาน้ำตาคลอเต็มตื้นขึ้นมาเสียจนหน่วยตาทั้งคู่ของคุณพระพี่เลี้ยงถึงกับรื่นรื้นด้วยน้ำอุ่นจัด ท่านผู้หญิงเองก็ตื้นตันไม่แพ้กันเลย ความรู้สึกของสตรีทั้งสองคนไม่ได้แตกต่างกัน ไม่มีเจ้านายฝ่ายหน้าที่ทรงเป็นบุรุษเพศพระองค์ไหนแสดงความนับถือยกย่องรักใคร่ห่วงใยพวกผู้หญิงและเด็กหญิงทั้งหลายไม่เลือกว่าเจ้าหรือไพร่อย่างอ่อนโยนเท่ากับเจ้าชายพระองค์นี้อีกแล้ว ท่านผู้หญิงกับคุณป้าหอบข้าวของมากลางดึกอย่างนี้ ถ้อยรับสั่งไม่ทันจะจบประโยคคุณพระพี่เลี้ยงเนวลาก็ทูลซะก่อนเพคะ สมเด็จท่านทรงมีพระราชสวนีด่วนให้หม่อมฉันกับท่านผู้หญิงมาค้างกับฝ่าบาทคืนนี้พรุ่งนี้เช้าทรงมีพระราชประสงค์ให้หม่อมฉันสองคนตามเสด็จฝ่าบาทไปที่มาเลสปอยเตแวงเพคะ สมเด็จทรงได้รับข่าวด่วนรับเฉพาะจากหัวหน้าโครงการบ้านพักฉุกเฉินที่ใครๆยังไม่พบตัวนะเพคะนางนาบิดเธอผู้นี้เพิ่งจะถวายรายงานให้ทรงทราบว่าฝ่ายตรงข้ามฆ่าคนผิดแทนที่จะเป็นนาบิดกลับเป็นผู้หญิงที่เคยพาธิดาฝาแฝดหนีประเพณีโบราณที่พวกผู้หญิงของเราต้อง ท่านผู้หญิงเอ่ยได้เพียงเท่านั้น ชาคลีก็ทรงผงกพระเศียรเนิบเนิบ ฉันเข้าใจแล้วละท่านผู้หญิง ว่าแต่นาบิดถวายรายงานอะไรมาอีกหรือเปล่าท่าน และคุณป้าถึงจะต้องไปกับฉันพรุ่งนี้สมเด็จทรงมีพระราชสวนีถึงฉันว่ายังไง ตอนนี้นาบิดกับพวกผู้หญิงที่หนีไปจากเขตสิบสามไปรวมตัวกันที่บ้านหลังหนึ่งหม่อมฉันจดมานี่นะเพคะ พระพี่เลี้ยงส่งกระดาษที่พับครึ่งให้ท่านผู้หญิงฝ่ายหลังจึงเป็นผู้ถวายกระดาษข้อความแผ่นนั้นแก่ชาครี เวนิสเวส เสียงรับสั่งคล้ายจะทรงคุ้นกับสถานที่แห่งนั้นเป็นอย่างดีด้วยสตรีทั้งสองเห็นมหาดเล็กและราชองครักษ์หันไปสบตากันพลางพยักหน้าเนิบนาบตามกันไปด้วย ผู้หญิงที่เป็นผู้ช่วยฝ่ายเลขานุการของโครงการเธอชื่อมูนาเป็นแม่บ้านครอบครัวชาวฝรั่งเศสในปารีสเจ้าของบ้านเป็นศาสตราจารย์ทางประวัติศาสตร์และวิชาเกี่ยวกับภูมิภาคตะวันออกไกล ภรรยาเป็นสถาปนิกมีชื่อระดับนานาชาติมาดามเดอลูเซ่และบริษัทของเธอ ที่เธอเป็นประธานเพิ่งจะประมูลงานซ่อมแซมพระตำหนักและพระราชวังโบราณเอลอิซาราที่นาเกาโอเอซิสตามที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริร่วมกับรัฐบาลหลวงเพคะ ท่านผู้หญิงทูลต่อไป โมนาคนนี้แหละเพคะ หม่อมฉันพบเธอเมื่อนำเงินพระราชทานเพื่อสนับสนุนโครงการนี้จากสมเด็จท่านไปมอบให้นาบิด ผู้หญิงคนนี้ที่พวกนั้นตามไปดักฆ่าที่สุเหร่าแห่งปารีสวันที่เกิดไฟไหม้บ้านพักในเขตสิบสาม คุณพระพี่เลี้ยงทูลพลางก็อดแปลกใจไม่ได้ ดูเหมือนว่าทันทีที่เธอกล่าวจบ ชาครีก็ทรงจับจ้องเธออย่างแน่วนิ่ง พระเนตรคมจัด ซึ่งมักจะแฝงแววอ่อนโยนในยามที่ทรงสบายพระทัยไม่มีความหมองมัวขุ่นข้อง บัดนี้เนวลาเห็นประกายบางอย่างเต้นริกๆขึ้นมาทันใด ผู้หญิงสองคน คุณป้า พระสุรเสียงเข้มจัดทีเดียว วันนั้นมีผู้หญิงสองคน คนหนึ่งคงจะเป็นโมนา เพราะบุรกายังติดไปกับหน้า อีกคนยังสาว สาวมากๆ บุรกายังอยู่ที่นี่ ใครกันที่ไปตามนัดคืนนั้นที่สุเหร่า ร้อยเอกอับเดนขยับกาย ตาสบตามกับมหาดเล็กหนุ่มใหญ่ จัฟเฟอร์จึงกระซิบพอได้ยิน ไม่ทรงลืมเจ้าของบุรกาเลยผู้กอง ฝังพระทัยเหลือเกิน หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ อาจเป็นคนหนึ่งในสองคนของคู่แฝดที่แม่ถูกฆ่า เด็กสาวที่เรียนนางพยาบาลชื่อตูเบีย เป็นสายติดต่อหาผู้หญิงในอียิปต์ แล้วก็เขตซับซาฮารา รวมทั้งบางประเทศในตะวันออกกลางที่ต้องการที่จะหนีประเพณีคลิปมาไว้ที่บ้านพักฉุกเฉินของโครงการเพคะ คู่แฝดที่เป็นพี่สาวกำลังทำงานใต้ดินร่วมกับนักเขียนสตรีและนักต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีชาวอียิปต์รณรงค์ในเรื่องนี้ในรูปแบบของสุขภาพอนามัย สมเด็จท่านทรงมีรับสั่งว่าฝ่าบาททรงมีรายละเอียดกว่าใครทั้งหมด ท่านผู้หญิงบาครีทูลอย่างไม่อ้อมค้อม พระราชสวนีของสมเด็จพระราชินีมีอย่างไรบ้างคุณป้า หม่อมฉันจะต้องนำเงินไปมอบให้นาบิดที่บ้านสีขาวที่บ้านหน้าต่างสีน้ำเงินเพคะ บ้านนี้จะมีประตูบ้านสองแห่ง ประตูหนึ่งเปิดสู่ถนนใหญ่หน้าบ้าน อีกประตูจะเปิดไปลงแม่น้ำ เนวลาถอนใจ ถ้าหม่อมฉันจำไม่ผิด ดูเหมือนสายลับจะกราบทูลว่า คาบาเน่เพคะ แปลว่าอะไรหม่อมฉันไม่ทราบ คาบาเนสคือบ้านที่ทาด้วยน้ำปูนขาวคุณป้าเป็นแบบบ้านเฉพาะในเขตที่เรียกว่ามาเลมุเยที่ใครๆรู้กันดีในชื่อเวนิสเวสคาบาเน่คือบ้านทาน้ำปูนขาวทั้งหลังหน้าต่างจะเป็นบานไม้ทาสีสดๆสีอะไรก็ได้แต่เราจะรู้แล้วว่าหลังที่จะไปอยู่ที่ไหน สมเด็จท่านทรงมีพระราชสวนีให้ฉันไปกับคุณป้าและท่านผู้หญิงแน่หรือ เพคะ ท่านผู้หญิงบาครีรีบรับรับสั่งนั้น เรื่องนี้จะต้องระวังไม่ให้แพร่งพรายไปถึงฝ่ายตรงข้ามได้เลยทรงเป็นห่วงทุกคนที่บ้านพักฉุกเฉินที่กำลังระส่ำระสายเพคะสมเด็จท่านทรงเกรงว่าโครงการนี้จะจะล้มเลิกเรื่องรณรงค์ให้ประเพณีขลิบอวัยวะเพศสตรีเป็นเรื่องงมงายจนถึงกับออกกฎหมายประกาศห้ามการตัดอวัยวะเพศสตรีทั่วอัลโมราเนียคือทั้งนิตินัยและพฤตินัยจะต้องไม่ล้มเลิกกลางคันเพราะอะไรฝ่าบาทก็ทรงทราบดี ชาคลีทรงน้อมเสียงรับ ทราบดีสิท่านผู้หญิง ฝ่ายผู้นำนิกายกลุ่มหัวรุนแรงที่พยายามจะโค่นล้มรัฐบาลหลวงและทูลกระหม่อมลุง กำลังเร่งรัดต่อต้านไม่ให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านนอกจากนี้ยังปลุกปั่นประชาชนให้เชื่อว่าประเพณีนี้มีระบุในพระคัมภีร์บ้างละถ้าประกาศห้ามพวกผู้หญิงจะไม่ยอมสงบเสงี่ยมเจียมตัวจะออกไปวิ่งล่าผู้ชาย พระสุรเสียงในปลายประโยคกล่าวขึ้นอย่างลืมพระองค์ก็ว่าได้ พระเนตรเปล่งประกายกล้าเสียจนสตรีสูงวัยทั้งสองต้องรีบเมินหลบ หากพระดำรัสในประโยคต่อมานั่นเองที่ท่านผู้หญิงและคุณพระพี่เลี้ยงถึงกับตื้นตัน จนขอบตาพับผ่าวอย่างช่วยไม่ได้ เป็นการกล่าวหาสตรีอย่างเลวทรามงมงายและเห็นแก่ตัวของพวกผู้ชายในประเทศที่ยังมีคนโง่เง่ายอมให้ญาติหญิงของตัวเองถูกทารุณร่างกายและจิตใจเป็นพันๆปีจนทุกวันนี้อย่างนี้ สมเด็จท่านทรงมีรับสั่งถึงฝ่าบาทด้วยเพคะ ท่านผู้หญิงทูลเบาๆให้เสด็จไปด้วยให้เสด็จไปในการประชุมด้วย ท่านผู้หญิงฉันจะไปดูแลคุ้มครองไปเป็นเพื่อนแต่จะเข้าประชุมยังไงทั้งฉันจัฟเฟอร์และผู้กองอับเดน ทรงมีพระราชดำริเรื่องนั้นแล้วเพคะ หม่อมฉันมีชุดดำคลุมทั้งตัวและหน้ากากบูรกามาด้วยสามชุดเพคะฝ่าบาทและมหาดเล็กกับราชองครักษ์ จะจะต้องปลอมเป็นสตรีจากราชสำนักฝ่ายในไปกับท่านผู้หญิงและหม่อมฉัน คุณพระพี่เลี้ยงทูลอย่างกระอึกกระอักเต็มที ฝ่าบาท ร้อยเอกอับเดนเผลอตัวอุทานออกไปก่อนเพื่อน หากจัฟเฟอร์เป็นฝ่ายนิ่งขึงตะลึงงันก่อนจะพึมพำออกไปว่า อีกไม่กี่เดือนเราจะต้องเป็นกุลีลูกหาบให้คณะที่จะไปซ่อมแซมพระตำหนักพระราชวังเอลอิสราที่นาเกาโอเอซิสอยู่แล้วเชียว นี่จะต้องเป็นผู้หญิงชั่วคราวอีกเหรอคุณป้า หม่อมฉันกราบทูลสมเด็จท่านเพคะ ท่านผู้หญิงค่อยๆสบพระเนตรเจ้าชายหนุ่มชาครีทรงนิ่งอึ้งรับสั่งอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว เธอจึงทูลต่อไปด้วยเสียงอ้อมแอมอย่างเกรงพระทัยเต็มที่ สมเด็จท่านทรงมีพระราชดำริว่าเพื่อจะให้สมจริงก็ ควรจะให้ฝ่าบาทจัฟเฟอร์และผู้กองอับเดนเขียนในตาให้งามเหมือนดวงตาสตรีเพราะบูรกาจะปิดบังเฉพาะดวงหน้าทั้งหมด เพคะ คุณพระพี่เลี้ยงค่อยๆเปิดกระเป๋าใบเคือง หม่อมฉันเลยกราบทูลไปว่าควรจะทาเล็บด้วยทั้งฝ่าบาทและผู้ติดตามหาไม่เวลาหยิบขนมจับถ้วยชาจะเป็นที่สงสัย ท่านผู้หญิงว่าถ้าจะให้สมจริงยิ่งขึ้นก็โมเมว่าฝ่าบาททรงเป็นนางพระกำนัน ถ้าแบบนี้แล้วก็ หม่อมฉันจะเขียนลายด้วยเห็นหน้าถวายบนหลังพระหัตถ์และพระกรไม่กี่อาทิตย์ก็เลือนหายเพคะ เขียนให้จัฟเฟอร์กับผู้กองเถอะ ของฉันแค่ทาเล็บเห็นจะพอไม่อย่างนั้นจะกลับไปเข้าโรงเรียนได้ยังไงแขนมือลายไปด้วยเฮนนาตั้งหลายๆอาทิตย์ พระสุรเสียงบ่งบอกว่าทรงอ่อนพระทัยเต็มทีขณะเดียวกันแววขบขันก็เต้นระยับในพระเนตร ร้อยเอกอับเดนสบตามหาดเล็ก เสียงจัฟเฟอร์งึมงำเมื่อเจ้าตัวมองตามมือสตรีทั้งสอง ประเพณีเขียนลายบนหลังมือฝ่ามือและท่อนแขนทั้งซ้ายขวาด้วยเฮนนาสำหรับญาติเจ้าสาวซึ่งชาวอัลโมราเนียปฏิบัติเพิ่มเติมจากประเพณีทั่วๆไปที่จะเขียนเฉพาะผู้เป็นเจ้าสาว ขอเพียงทาเล็บเถอะครับคุณป้า ทาเล็บแล้วก็โกนขนอ่อนที่แขนทั้งสองข้างก็คงจะพอ อับเดน ถ้อยรับสั่งครั้งล่าสุดก่อนชาครีจะเสด็จเข้าห้องบรรทมก็คือ เราอยากรู้จริงๆว่า ผู้หญิงอีกคนที่เป็นเจ้าของบูรกาที่เราเก็บไว้จะมาด้วยหรือไม่ คุณหนูขา คนเจ็บบนเตียงพึมพำทั้งน้ำตา ความรักความกังวลเต้นระยิบในดวงตาของโมนา อีฉันเป็นห่วงแต่ก็ดีใจที่คุณหนูบอกว่านาบิดยังไม่ตายพวกเราที่บ้านพักฉุกเฉินยังอยู่ คุณหนูคะถ้าพบตูเบียบอกเธอด้วยถ้าดิฉันลุกเดินได้เราจะขยายงานด่วนเราจะต้องล้มล้างความคิดงมงายเรื่องนี้ให้หมด เราจะต้องต่อสู้กับพวกผู้ชาย ผู้ร้ายหัวเก่าที่ยังคิดว่าผู้หญิงเท่านั้นจะเสียหายเรื่องการความรู้สึกทางเพศหรือคิดว่าที่ผู้หญิงพวกนั้นจะเที่ยววิ่งไล่จับผู้ชายส่วนผู้ชายนั้นจะมักมากสัมสนตั้งฮาเร็มมีนางบำเรอเป็นสิบเป็นร้อยกดขี่ผู้หญิงอย่างไรในทางเพศก็ทำได้ไม่เป็นความเลวทรามต่ำช้าอะไรเลยถ้าผู้หญิงแล้วก็ชั่วช้าเลวทรามทุกคนถ้าไม่ถูกขลิบอวัยวะเพศแล้วก็ มาเซลถอนใจเฮือก หากไม่เพราะความรักความห่วงใยในมิลานเขาคงไม่ลางานมากับหล่อนจนถึงที่นัดหมาย สู้ปิงไม่ต้องกลับบ้านนะ นอนเป็นเพื่อนโมนาที่ในห้องนี้ มิลานกำชับพี่เลี้ยงชาวจีนก่อนจะบอกคนบนเตียง ฉันก็ดีใจ ที่โมนาสบายขึ้นมาก แม่โทรมาเมื่อวานพรุ่งนี้เย็นแม่กับพ่อจะกลับบ้านแม่ประมูลงานใหม่ งานใหญ่มากงานซ่อมแซมพระตำหนักพระราชวังโบราณเอลอิสราที่นาเกาโอเอซิส คุณหนู โมนาปล่อยให้น้ำตาหยดทันทีฉันรู้โมนากำลังคิดอะไร หญิงสาวยิ้ม ให้ฉันพบตูเบียกับนาบิดซะก่อนบางทีเราจะช่วยกันวางแผนเรื่องนี้ให้รัดกุมสำหรับโครงการและการรณรงค์ต่อต้านประเพณีนี้ ฉันจะกลับมาเล่าให้ฟังตูเบียบอกมาทางโทรศัพท์ว่าเราจะมีแขกมาจากสหรัฐเข้ามาร่วมประชุมด้วยฉันคิดว่าเราจะต้องอาศัยเสียงต่อต้านจากกลุ่มสิทธิสตรีและสิทธิมนุษยชนขององค์การสหประชาชาติช่วยกันผลักดันกฎหมายห้ามตัดอวัยวะเพศสตรีออกมาประกาศใช้ให้ได้ มีเรื่องต้องทำอีกแยะเทียวจ้า มาเซลส่ายหน้าไม่อยากสบตาคนเจ็บบนเตียงนายแพทย์หนุ่มกำลังนึกถึงคำบรรยายของบิดาอีกครั้ง พ่อบอกแล้วนะ ลูกสาวไอ้เจ้าบรูโน่กับคุณขวัญใจที่แกรักไม่ใช่ผู้หญิงในฝันของแกเลยเด็กคนนั้นเหมือนแม่เขานั่นแหละมีพลังจิตที่ไม่เป็นสุขอยู่กับงานลูกผัวเท่านั้นหรอกแต่เป็นคล้ายๆพวกนั้นไงพวกผจญภัยกันไปเรื่อยๆเพื่ออะไรที่เขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชนความแปลกใหม่ความตื่นเต้นที่ไม่จำเจไม่ซ้ำแบบใครโรคเดียวกับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสมาโคโปโลแม่ชีเทเรซา หรือพวกที่อาสาสมัครไปช่วยผู้คนที่อดอยากปากแห้งเป็นศพเดินได้ในเอธิโอเปียที่โซมาเลียและก็ที่ไหนๆในโลกโอ้ย ไปโดยไม่มีค่าจ้างไปด้วยความรู้สึกที่คนอย่างเราๆไม่กล้าจะไปแกตัดสินใจจากยายมิลานซะเถอะ คุณหนูจะทำยังไงคะทำยังไงถึงได้ดูโอ้ยแก่ง่อมซะเหลือเกิน สู้ปิงมองหน้าหญิงสาว เพื่อนของแม่เยอะแยะไปนี่จ้ามิลานค่อยๆเดินไปชะโงกหน้ามองตัวเองในกระจกบานใหญ่ หล่อนกลับออกมาจากห้องคนป่วยแล้วเลยไปยังห้องพักแพทย์ซึ่งมาเซล นำเป้และกระเป๋าเดินทางใบย่อมๆไปไว้ที่นั่น สู้ปิงก็รู้จักเพื่อนของแม่ makeup artist ที่ทำงานกับคณะละครคณะบัลเล่ต์ฉันไม่อยากให้สู้ปิงหรือโมนาเป็นห่วง เอาเถอะจะระวังตัว คุณแก่หน้าดูทีเดียวเจียหยวนอดออกความเห็นไม่ได้ นี่จะต้องเดินทางอีกไกลไหมครับแล้วขากลับใครจะแต่งหน้าให้ ไม่ต้องห่วงเลยจ้าเราจะขับรถไปขากลับฉันจะพยายามทำอย่างดีเพื่อนของแม่จะช่วยแนะนำไว้ให้อาจจะไม่แก่เท่านี้แต่รับรองไม่มีใครรู้หรอก มาเซลไม่พูดแม้แต่คำเดียวเมื่อหญิงสาวที่เดินเคียงข้างสอดแขนหล่อนเข้ากับแขนเขาพลางกระซิบ อย่าลืมนะคะว่าคุณกำลังเดินทางกับยายแก่ คนพูดหัวเราะ พ้นจากบทบาทยายแก่ครั้งนี้แล้วคุณจะเล่นบทอะไรต่อไปอีกล่ะ ผู้พิชิตพายุทรายแห่งนาเกาโอเอซิสหรือยังไง รถเคลื่อนไปข้างหน้าค่อนข้างเร็ว ท้องฟ้ากระจ่าง แม้อากาศจะยังหนาวเย็น หากการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าก็ช่วยให้อารมณ์ของมิลานแจ่มใส เราจะต้องพักที่เวนิสแวตนะคะ จุดนัดพบของฉันอยู่ที่บ้านก่อด้วยหินทาน้ำปูนสีขาว หน้าต่างบานไม้สีน้ำเงิน แถวนั้นที่เขาเรียกว่าคาบาเนสจะมีประตูทางเข้าและก็ทางออกสองแห่งเสมอ ด้านหนึ่งออกถนนใหญ่ อีกด้านลงแม่น้ำ <laughs> คุณรู้มากจริงๆ เสียงนายแพทย์หนุ่มออกจะเยาะหยันนิดๆ หากมิลานกำลังจดจ่อกับเรื่องที่หล่อนสืบสวน เรื่องที่ยากจะให้คนทั้งหลายเข้าใจในความรู้สึกแท้ๆของหล่อนนั่นเอง แม่ฉันเป็นสถาปนิกนะคะ อย่าลืม แล้วฉันก็ตามแม่ไปเกือบทุกแห่งที่แม่ไปทำงาน ไปดื่มด่ำกับงานสถาปัตยกรรมยุคสมัยต่างๆของโลก ของฝรั่งเศส อิตาเลียน โรมัน กรีก ไทย มนุษย์จะเสพสิ่งเดียวกันกับสัตว์โลกไม่ได้หรอกค่ะ จะมีชีวิตเพียงเพื่ออยู่กินหลับนอนแพร่พันธุ์แล้วตายไปอย่างนั้นไม่ได้แน่ๆ มนุษย์ต้องเสพความงามที่จะนำตนไปสู่อารมณ์สร้างสรรค์ ไปสู่ความเข้าใจอันดีงามและสูงสง่า เหนือความแตกต่าง ทั้งความเชื้อชาติ ศาสนา เผ่าพันธุ์ นั่นคือการแลกเปลี่ยนและสื่อสารทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ดนตรี วรรณกรรม สถาปัตยกรรม ภาพเขียนนะคะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ แต่ที่คุณกำลังจะพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นความไม่จำเป็น ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลย แทนที่คุณจะรีบไปเข้าเรียนต่อให้เป็นแพทย์ประจำบ้าน หลังรับปริญญาไปทำเรสซิเดนต์เป็นแพทย์เฉพาะทาง เสียงคนขับชักจะขืนเข้าทุกที มาเซล มิลาน ลอบถอนใจยาว จริง อย่างที่หญิงสาวเคยใคร่ครวญระยะหลังๆมานี้ ยังไม่มีอะไรอีกหลายอย่างสำหรับคนสองคนที่จะร่วมชีวิตเป็นสามีภรรยา ระหว่างเขาและหล่อนที่ยังมีคำถามมากมาย มิใช่ความรักเพียงประการเดียวสำหรับบางคนอาจจะพูดว่าพอแล้ว หากสำหรับมิลาน หล่อนคงจะรับอะไรอะไรจากแม่ไม่ใช่น้อย แม่เองก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะตกลงกับพ่อ หล่อนซาบซึ้งตื้นตันใจกับคำพูดของแม่เสมอ ความรักระหว่างคู่รัก คู่ผัวตัวเมียนี่ ไม่คงที่เสมอไปหรอกนะมิ เปลี่ยนแปลงหายไปสลายสิ้นได้ง่ายๆแต่ความรู้สึกที่เหนือกว่านั่นก็คือความปรารถนาดีความเสียสละความเอื้ออาทรเกื้อกูลกันและกันให้อิสระและยอมรับในความแตกต่างของกันและกันการปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้พอเหมาะพอควรไม่เอาเปรียบหรือเสียเปรียบนี่สิลูกมีค่าเหนือกว่า เรื่องนั้นฉันยังมีเวลาค่ะคุณก็ทราบการเรียนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีเวลาถ้าเราพร้อมจะเรียนแต่สิ่งที่ฉันทำนี่สิคะรอไม่ได้คุณก็เห็นสภาพของโมนาได้ยินข่าวล่าสุดใช่ไหมคะ ที่ตูเบียบอกให้รู้ เด็กผู้หญิงเล็กๆสองสามคนเสียชีวิตที่อียิปต์เมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมานี่เองเพราะผลของการถูกตัดอวัยวะเพศอย่างที่โมนาเคยผ่านมาแล้ว ในสหรัฐเราก็ได้สถิติแน่นอนมีการตัดอวัยวะเพศผู้หญิงวัยแรกรุ่นปีละราวๆ สี่หมื่น คนในหลายรัฐ รัฐบาลกลางของสหรัฐออกกฎหมายห้ามก็ไม่หยุดในอังกฤษและฝรั่งเศสที่นี่ก็มีอยู่เราจะไม่ช่วยโมนาและพวกผู้หญิงในอัลโมราเนียได้ยังไงคะ ในเมื่อเรามีโอกาสแม่ประมูลงานซ่อมพระราชวังโบราณเอลอิดซาราได้อย่างนี้ ฉันต้องไปกับแม่ค่ะไปกับโมนาใช้งานของแม่เป็นเกราะให้พวกเรา